สวัสดีค่ะ สวัสดีกลางดึกนะคะ เอฟ ซี ทุกคนเลยมาเจอกันกับช่องน้องเบลพารวยนะคะ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานมากแล้วนะคะ ที่เบลไม่ได้มาไลฟ์สด นั่งพูดคุยกันอย่างนี้นะคะ นานมากนะคะ หลายวันเหมือนกัน ตั้งแต่โอ้ตั้งแต่หวยออกนู่นนะคะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งนะคะ จนวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว วันที่แปดแล้วนะ เพิ่งมาเจอเบลเป็นทางการนะ กับการนั่งพูดคุยกันแบบนี้นะคะ มาแล้วสองคนดูนะคะสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เบลด้วยนะคะ มาแล้วสวัสดีอีกรอบนึงค่ะ สวัสดีจ้า มาเจอกันกับเบลนะคะ น้องเบลพารวยจ้ะ ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจเบลด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ มาเจอกันกลางดึกค่ะสองทุ่มนะคะ เวลาดี ช่วงนี้อากาศเย็นค่ะ อุณหภูมิลดลง ลดลงจากเบิงก่อนมันจากองศา เบิ่งตรงใดล่ะ มันคือว่ามีบอกว่าจากองศา มันต้องเบิ่งในเครื่อง iPhone ค่ะ เครื่อง Android เบลต้องเบิ่งตรงใดเบลก็เฮ็ดบ่เป็น แต่ว่าก็เย็นอยู่ค่ะ เย็นอยู่ แต่ว่าอากาศจั่งซี้กำลังดีกำลังดีค่ะมักแบบนี้ล่ะ มาแล้ว สี่สิบสาม คนโอ้ยห่างหายกันไปนานเนาะ เอฟ ซี ก็ร่อยหรอไปเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวนี้บ่ค่อยเบิ่งช่องเบลเลย กลับมาเบิ่งช่องเบลเลยเด้อค่ะ ช่วงนี้เบลก็ออกงานค่ะออกงานผลที่ออกงาน ช่วงนี้ไปเดินสายนำพ่อกับแม่เนาะเดินสายไปหาตัวเลขข้างนอกค่ะ หาตัวเลขข้างนอกกับพ่อกับแม่ บ่ค่อยได้อยู่บ้านบ่ได้มานั่งไลฟ์สดคุยกันจั่งซี้ แปดมื้อแล้วค่ะตั้งแต่เลขออกวันที่หนึ่งก็บ่ได้เจอกันเลย มื้อนี้ก็ เวลาเหมาะแล้วนะคะสำหรับวันนี้เบลมีแนวทางในส่วนของชี้ขาดล่างนะคะ แล้วก็เลขซองพม่านะคะ ชี้ขาดล่างแล้วก็เลขซองพม่าค่ะ ซองละ สี่พันห้าร้อย นะคะ จากพม่า เห็นว่ามันเข้าดีนะ ก็เลยเอามาฝาก แต่ก็ไม่รู้ว่างวดนี้มันจะเข้าไหมเนาะ เอาเป็นว่าผู้ใดมักก็ตามซื้อตามถ้าบ่มักก็เบิ่งซื่อๆแค่นั้นล่ะค่ะบ่มีหยังมากมาย หรือว่า จั่งใดล่ะก็เอามานำเสนอ ลองเบิ่งซื่อๆค่ะเราก็เบิ่งไว้ก็ได้บ่จำเป็นต้องซื้อตาม บ่จำเป็นต้องซื้อตาม เบิ่งก่อน สำหรับชุดเลขพม่าจัดให้พม่าจัดให้มันก็สิตรงทั้งบนทั้งล่างโพดก็สิว่าตัวกันอีกล่ะ กับเฮ็ดหลังหวยออกคือเก่านั่นล่ะค่ะกับจักจักว่าจั่งใดนะคะ กับลองเบิ่งค่ะลองเบิ่ง ลองเบิ่ง เนี่ยเดี๋ยวเอางวดก่อนให้เบิ่ง สวัสดีค่ะทุกคนเลยขอบคุณที่มาให้กำลังใจนะคะ นี่นะคะงวดอ่าสถิติงวดเก่าเนาะ งวดสิบหกกุมภา วิ่งเจ็ดให้สามเจ็ดเจ็ดมันก็จะตรงโพดล่างศูนย์หาพอ หนึ่งมีนาออกแปดเก้าสี่ตรงๆล่างห้าสี่โอ้มันก็สิตรงคักโพดละค่ะ <laughs> กับบ่รู้คือกันล่ะค่ะคุณผู้ชมก็ลองเบิ่งก็ได้ว่างวดนี้เราเห็นก่อนหวยออกน่ะมันจะออกบ่เนาะที่เราเห็นก่อนหวยออกมื้อนี้มันจะออกบ่ค่ะบัดนี้ พิจารณาเบิ่งเอาค่ะ เพิ่งเข้ามาจ้าเบลก็บ่ทันได้โชว์ตัวเลขของงวดนี้ค่ะเบลเอางวดก่อนให้เบิ่งเด้อเอางวดเก่างวดก่อนให้ดูก่อนว่า มันเป็นไปเป็นมายังไงเนาะอันนี้สิบหกกุมภานี่หนึ่งมีนามันก็เข้าทั้งสามตัวสองตัวบนล่างปาติโทแม่นปานนี้ แม่นปานนี้รวยละเข้าบานนี้รวยอย่างเดียว ห้าแปดจ้าบอกงวดนี้บอ <laughs> สำหรับ ชี้ขาดล่างงวดที่ผ่านมาเขาให้เก้าเนาะ เขาให้เก้าเก้าอะไรนะงวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมาชี้ขาด รู้สึกว่ามันจะไม่เข้าแต่มันก็ใกล้เคียงให้เก้าล่างเนาะมันไปออกก็ให้เก้าเก้าศูนย์แล้วก็เก้าหนึ่งมันไปออกเก้าบนเก้าสี่ใช่ไหมคะไม่เข้างวดที่ผ่านมาสำหรับชี้ขาดล่างแต่ว่า เอฟ ซี นะก็ยังขอกันมาเยอะเหมือนเดิมนะคะสำหรับชุดชี้ขาดเบลก็ตามมาให้เหมือนเดิมค่ะเอาเป็นว่าเบิ่งเป็นแนวทางซื่อๆค่ะถ้ามักถ้าชอบก็จังค่อยไปหาหยิบจับลอตเตอรี่คนละใบสองใบก็ว่ากันไปถ้าว่ามักว่าชอบก็เบิ่งซื่อๆมาให้กำลังใจเบลจั่งซี้เบลก็ดีใจแล้วล่ะค่ะ ก็ดีใจแล้วแค่นี้ก็มีความสุขแล้วค่ะขอให้แบบบ่ทิ่มบ่ปากันเนาะ ช่วงนี้ก็คือจั่งว่านั่นล่ะ คนดูก็บ่ค่อยเข้ามาเบิ่งปานใดแต่ว่าก็บ่เป็นหยังค่ะเบลทำใจแล้ว เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแล้วก็มันเป็นวัฏจักรค่ะมันเป็นวัฏจักร ช่องใหม่ๆก็ออกมาหลายแล้วอีกอีกอย่างคนก็ไปเบิ่งหมุน Facebook Reel อิหยังต่างๆนานาซึ่ง Facebook Reel เบลบ่คันผ่านค่ะมีผู้ติดตามร้อยกว่าคนสองร้อยกว่าคนเอง ซึ่ง มันต้องใช้เวลาแล้วมันก็ยากคักยากอยู่จ้ะกว่าจะแบบสร้างตัวตนได้กว่าคนจะติดตามยากอยู่ แต่ว่าก็ว่าเป็นหยังค่ะ สู้ต่อไปอะ วันนี้เลขพม่าจัดให้แล้วก็ชี้ขาดล่างเอาอะไรก่อนดีเอ่ย คุณ เอ ศูนย์ สี่ เกาะสมุยชัดเจนเกาะสมุยอยู่แถวใดจ้ะ ละไมเฉวง แถวไหนเนาะเกาะสมุย เวียก็เคยไปอยู่เกาะสมุยอยู่ดิ เคยไปอยู่เกาะสมุยค่ะ <laughs> อยู่ละไมไปอยู่ละไม เล่นไหนอันไหนเวลาตรงกันก็ดูอยู่ขอบคุณค่ะคุณรำพานจากฝรั่งเศสจากฝรั่งเศสใช่จากฝรั่งเศสใช่ไหมคะ คุณมงคลบอกว่าเห็นราคาแพงมากพม่าจัดให้แม่นมากอ่ามีคนมายืนยันแล้วว่าเข้าจริงๆเดี๋ยวไปเห็นมาเดี๋ยวก็อ่าลองเอามาฝากอยู่ ไม่รู้ว่า งวดนี้จะเข้าไหมเนาะ ก็มารอลุ้นแล้วกันอยู่แม่น้ำใช่ไหมอ๋ออยู่แม่น้ำโอเค คุณ เอ ศูนย์ สี่ ขอบคุณหลายๆเด้อที่เขามารับชมมื้อนี้เอาอะไรก่อนดีเอาชี้ขาดหรือว่าเอา เลขพม่าก่อนดีคะ เอาไหนก่อนชี้ขาดหรือว่าพม่าก่อนคะ ถาม เอฟ ซี ถามความเห็น เอฟ ซี บ่ถือกะเศร้าสาวสันเศร้าเฮ็ดหยังค่ะใจมันมักเนาะคุณปทุม หลายๆช่องเพิ่นก็บ่ถือคือกันล่ะค่ะ <laughs> ไปเบิ่งดูเพิ่นจะให้ถูกทุกงวดอยู่บ่เดี๋ยวนี้หลายช่องอื่นก็ได้ ก็มีเข้ามีหลุดเข้าแต่เลขวิ่งเข้าแต่ หลักร้อยหลักสิบคือกันล่ะค่ะคุณผู้ชม ถูกบ้างบ่ถูกบ้างคือกันล่ะอืมก็เอา เป็นแนวทางคือเบลบอกนั่นล่ะ บ่เซาดอกจ้า สิซื้อสิเล่นมันอยู่นี่ล่ะมา พม่าจัดให้นี่ค่ะวันนี้นะ พม่าจัดให้นะคะงวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วิ่งหกนะคะหนึ่งหกแปดวิ่งหกแล้วก็หนึ่งหกแปดนะคะแปดหนึ่งแปดหกแปดแปดนะคะคุณผู้ชม คุณบ่าวฟีบอกว่าอย่าไปท้อค่ะ คนดูไม่ท้อคนให้ก็ไม่ทิ้งนะคะ <laughs> เราต้องสู้ไปด้วยกันค่ะสู้ไปด้วยกันอย่ายอมแพ้ แม้วันมามากคุณแล้ว พม่าจัดให้นะคะกับพิจารณาเบิ่งเอาเด้อจ้าบ่ได้สนับสนุนว่าจะต้องเล่นหลายเล่นหนักขนาดนั้นกะไปหยิบลอตเตอรี่คนละหนึ่งใบก็เพียงพอแล้ว ชี้ชี้ขาดเดียวนะคะเอาพม่าจัดให้ก่อน พม่าจัดให้ก่อน ลองเบิ่งดูหวยซองพม่า ลองเบิ่งดูมันจะเข้าบ่งวดนี้ งวดก่อนก็เอาให้เบิ่งแล้วเนาะ เข้าสามตัวสองตัว เลขเครื่องบินอีกแล้ว เครื่องบินอะไรคะเบลก็ไม่ค่อยได้ติดตามข่าวเท่าไหร่ ช่วงนี้ติดตามแต่ข่าวลำไย ไม่ได้หลับไม่ได้นอนสองวันสองวันสามวัน <laughs> บ่ได้นอนสามมื้อเนาะค่ะเบิ่งแต่ลำไยข่าวลำไยอะไรก็ได้ ใส่ใจเรื่องชาวบ้าน ซื้อไปเดี๋ยวก็รวย <laughs> บ่ได้หวังรวยปานนั้นดอกค่ะ แค่จะแบบว่าเอาพอได้ ซื้ออยากซื้อกิน แต่ละมื้อไปก็ยังดี ถ้าอยากรวยต้องซื้อลอตเตอรี่เด้อค่ะ เพราะว่ามันลุ้นได้ได้หลายรางวัล ได้ลุ้นรางวัลที่หนึ่งนำ กองทัพอากาศครบ แปดสิบแปด ปี อ๋อ วันนี้เราสิจอบเลขนายกอยู่เดะค่ะ เลขรถทะเบียนรถนายกเพิ่นไปไสเราก็ต้องตามทะเบียนรถเพิ่น เห็นบ่งวดก่อนเพิ่นลงใต้ ทะเบียนรถสี่ห้าสี่ลงใต้อีหลีค่ะ ไปล่างอีหลีห้าสี่น่ะ สัญจร หวยพม่าราคาแพงเอาเรื่องใช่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 ค่ะ อ่าต่อไปชี้ขาด อันนี้งวดก่อนนะนี่ค่ะ งวดก่อนพม่า เอางวดก่อนให้เบิ่งสำหรับผู้ใดที่มาบ่ทัน งวดก่อน งวดสิบหกกุมภาเข้าสามเจ็ดเจ็ดศูนย์ห้าเข้าแปดเก้าสี่ห้าสี่ตรงเกินไป <laughs> อ่าต่อไปชี้ขาดล่าง ชี้ขาดล่าง สิบหก มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วิ่งไปที่ แปด วิ่งไปที่ แปด นะคะ แปดหนึ่ง แล้วก็ แปดสาม แปดหนึ่ง แล้วก็ แปดสาม พม่าลงไปแล้วจ้า ลงไปแล้ว ชี้ขาดล่างเด้อ มันก็บ่แน่ดอกค่ะ บ่แน่ดอก ชี้ขาดเลขพวกนี้มันซองละห้าสิบบาทเด้อค่ะ ซองละห้าสิบบาท มันจะมีขายแถวแถวปริมณฑลค่ะ เขตปริมณฑลแถวชานเมือง ว่าซั้นเดะ ซองพวกนี้จะหลายแรงแต่ว่าขายบ่แพงซองละห้าสิบบาท เพราะว่ามันหลายแล้วก็หลายซองแรง ก็บ่รู้ว่ามันจะออกบ่ออกดอกค่ะ แต่ว่าเราก็เอามานำเสนอ แต่ซองละล้านซองละแสนยังบ่ถูกเนาะ อันนี้ซองละห้าสิบบาทหนึ่งก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแค่นั้นแหละค่ะ คุณบุญชัยฝ้ายขาวจากไต้หวันด้วยน้องเบลงวดนี้ชอบ แปดแปดหก ครับ ลองดูครับเผื่อมีโชคขอบคุณค่ะ ตรงกับหวยซองพม่าแปดหนึ่งใช่ไหมคะ ชี้ขาดล่างจัดไป พรุ่งนี้เบลไม่มั่นใจว่าจะออกบ้านไหมเนาะ พรุ่งนี้ เพราะว่าไม่ค่อยได้ไลฟ์สดเลย ก็อยากจะไลฟ์สดมีหลายแนวทางเลขโทรหลายๆอาจารย์ก็ไม่ได้โทรเลย ได้แต่เซียนบางแค ยังเหลืออาจารย์ไหนอีกเนาะที่เบลต้องโทรหลายอาจารย์อยู่นะ ตอนกลางวันกินหมูกระทะ โอ้ยกินบ่ได้เลยค่ะคุณผู้ชม มันนั่นหมูกระทะเขาใส่สารอิหยังฮึ ฮึเขาใส่เบกกิ้งโซดาหลายบ่เบลเป็นซ่าๆลิ้นเฟื่อนๆปากแหม ดอกรักจากไต้หวันบ้าน เอฟ ซี ไต้หวันเนี่ยคือหลายแท้ขอบคุณหลายๆค่ะบ่าวพี่บอกว่าแปดสามเม็ดเดียวเน้นล่างกันบนพอโอเคขอบคุณหลายๆค่ะ โอเค วันนี้คืนนี้หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับท่านใดที่เพิ่งมานะคะมาไม่ทันนะคะ ใครที่มาไม่ทันไปดูย้อนหลังนะคะสำหรับชี้ขาดล่างแล้วก็เลขพม่าจัดให้นะไปขออนุญาตไปกินข้าวแรงก่อนค่ะอดบ่ได้ดอกข้าวต้องกินตลอดสามมื้อครบ เช้ากลางวันเย็นครบสามมื้อเลยนะคะ ไม่ต้องลดมาแล้วค่ะ จงอ้วนอย่าง <laughs> ภูมิใจนะคะ ขอบคุณคืนนี้นะคะ นอนหลับฝันดีทุกท่านค่ะ ราตรีสวัสดิ์จ้า สวัสดีค่ะ